สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เราไม่ได้กิน ได้ไก่ใต้น้ำ ซื้อมาให้ห้าสิบบาทพี่น้อง ห้าสิบบาท ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำแซ่บๆกับไอ้ ไก่ใต้น้ำพี่น้อง นี่ล่ะไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำซื้อห้าสิบบาทครับไอ้ไข่พะโล้ ไข่พะโล้นี่ก็ห้าสิบพี่น้อง กับข้าวเหนียวเข้ากันบ่บาดเลยไข่พะโล้ <laughs> เข้ากันบ่บาด ไข่พะโล้ข้าวเหนียวไอ้ ไก่ใต้น้ำเลย มันสิเข้ากันบ่เนี่ยมันสิเข้าบาดกันบ่บาดพี่น้อง มาบาดเลยแซ่บๆนำกัน แนวอยู่แนวกิน บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง มาบาดเลยพี่น้องบ่ต้องพิพิ พิธีพิตองหยังหลาย ไก่ใต้น้ำนำกัน ไก่ใต้น้ำกับไข่พะโล้ข้าวเหนียวเข้ากันบ่ รสชาติมันสิออกแบบไอ้คือจั่งผัด ผัดกะเพราไก่ ไก่ใต้น้ำ ออกแบบผัดกะเพราผัดหยังแต่ว่าเพิ่นใส่ใบกะเพรา รู้สึกว่ามันสิ รสชาติออก เค็มๆจังว่า อย่าฟ้าวดราม่าข้อยหลายเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดแต่คลิปกินข้าว ยามใดก็เฮ็ดแต่คลิปกินข้าวให้กันเบิ่ง มันก็บ่มีหม้องไปนั่นแหละพี่น้องเลยก็ต้องเฮ็ดแบบเนี้ย บ่ได้ไปไสเฮ็ดงานประจำ แซ่บอยู่พี่น้องพออยู่พอกินอยู่ดอก แนวอยู่แนวกินก็ได้ กินง่ายอยู่ง่ายจั่งซี้ล่ะบ่มีหยังพิสดารมากมายอิหยังพี่น้อง พี่น้องแนวอยู่แนวกินก็ได้ ไก่ใต้น้ำ ไข่พะโล้ กินง่ายอยู่ง่ายจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ แซ่บคือเก่า